สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม อันนี้ก็ แวะผ่านทางจะกลับบ้านมาพอดี ก็เลยเห็นดูวาแทรกเตอร์นะครับ อันนี้ก็กำลัง รื้อ ทางเก่านะครับ นี่ก็ได้เกือบ 2.2 กิโลนะครับ อันนี้ก็พาแมคโครมา2ตัวอีกฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่ง นู้นก็เป็นดีทู ลอกยางมะตอยเหมือนกันสไตล์แบบนี้เลย ฝั่งนี้ก็เป็นแคทซีที่น้องขับเมื่อก่อน ก็ตักใส่ ร็อกกี้ครับ24นี่ก็เขาต่อจากมุกตารีทำเมื่อก่อนครับ อันนี้ก็พามาครบคันเลยนะครับรถ วีโรดเดอร์เกรดเดอร์แล้วก็รถบด นี่ก็เห็นบอกว่าจะเติมหินอีกนิดนึงครับ หินทุบ ต้องขออภัยด้วยพอดีว่ามันไม่โฟกัสนะครับเมื่อกี้ ก็เลยมืด แล้วก็ตักก็ช้าอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันต้องกองก่อนครับให้เป็น กองโตๆแล้วก็ค่อยตักใส่อีกทีนึง นี่ก็บุ้งกีใหม่เลยนะครับนี่ดูครับด้ามมาอย่างดีเลย นี่ก็มาจาก แบบเดิมๆเลยครับจาก ร้านเลย น่าจะทนเอาเหมือนกันนะบุ้งกีทรงนี้ดูแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูหลังจากนี้ก็ไปดูแคท ดีสักคลิปหนึ่งประเดี๋ยว ก็มาชมแคทซีก่อน ค่อยดูพรุ่งนี้ถ้า ว่างก็จะมาแวะเวียนอีกครับ น่าจะเป็นเกรดเดอร์ครับพรุ่งนี้ ถ้าแก มิก หินครับ ฝั่งนู้นก็เป็นทีมงานของ แถวโคกโพแล้วก็เป็นทางเหมือนกันครับของชลประทานแต่ว่าเป็นเพิ่มไหลทางขยายเปิด กว้างอีกนิดนึง เห็นพ่วงวิ่งหินครับมาสต็อกกองโตเลยครับ ที่แมคโครซัมซุงอยู่ กว่าจะเต็มคันหนึ่งก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน อันนี้ผมก็ ไม่ทราบเหมือนกันแต่มันต้องอยู่ที่แต่ละ ฝีมือของคนขับครับว่าจะวางแผนยังไงให้ตักเร็ว ไม่เสียเวลา คนเราก็ฝีมือไม่เหมือนกันครับความคิด สำคัญที่สุดนะครับ ในการแก้ไขสถานการณ์ภายภาคหน้าในการทำงาน อันนี้ก็ติชมได้นะครับ คอมเมนต์มาแนะนำ ว่าจะให้เร็วหรือว่าแบบไหน วันนี้ก็เดี๋ยวบอกวิ่งไปที่แผนครับเทไปที่แผนเลย ก็ไกลเหมือนกันจากตรงนี้ประมาณเกือบ40 โล ไปกลับ ก็ รถน้ำก็กำลัง เดินรถอยู่นะครับตอนนี้ มาชมอีกสักนิดนึงก่อนจะจบคลิป อันนี้ก็แมคโครก็ น้ำมันใกล้จะหมดนะครับอันนี้ก็รถน้ำมันก็มาแล้วด้านหลังนู้นเมื่อกี้โทรตามแล้ว ก็เคลียร์ริ่งไปพลางๆครับ นี่ก็ต้อนรับปีใหม่เลยนะครับ งานแรกเลยครับของ วาแทรกเตอร์ หลังปีใหม่ โอ้จัดเต็มเลยครับบุ้งกี โอ้ย เกือบโดนเกือบโดน โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะไป ต่อกันที่ของ B2 อีกสักคลิปหนึ่งครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ครับเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตนะครับให้ชมกันอีก เรื่อยๆครับงานตรงนี้ เราจะ มาถึงการ สิ้นสุด ที่การลากยางเลยครับไม่รู้จะทันหรือเปล่าต้องดูเวลานะครับแล้วก็วันด้วยนะครับ ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรก็ได้ชมแน่นอน โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็ขอตัวก่อนนะครับ ก็ยังพักเที่ยงครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็น่าจะเกรดนะครับเดี๋ยวผมก็ไม่ทันแล้วตอนนี้เพราะว่ามีนัดกับ คนด้วยนะครับเดี๋ยวก็ต้องลองมาวันหลังครับ ร็อกในตำนานเลยครับโอ้